ภาพเป็นสองภาพนี้นะคะ สุนารี ราชสีมามั่นใจเล่นที่นี่ที่เดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
ข้อความว่า
แล้วก็วันวันนี้ดีสุนารีเว็บนี้ดี สุนารีรับประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนั้น
เจอแอบอ้างแบบนี้อยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารี ราชสีมาต้องรีบเดินทางมาที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าบกปอท เพื่อร้องเรียนเรื่องถูกเพจเว็บพนันออนไลน์นำรูปภาพของตนไปใช้เพื่อการโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต พี่สุบอกว่ารูปนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์เลยค่ะ แต่ว่าเป็นรูปภาพที่ตนถ่ายไว้ในฐานะพรีเซนเตอร์หวยออนไลน์เท่านั้น นี่ก็ทำเอาหลายคนเข้าใจผิดว่าตนเนี่ยไปเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ กระทบภาพลักษณ์ที่สั่งสมมาในวงการบันเทิงนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยเสียหาย ก็ต้องมาร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
คือคนเราทำมาหากินก็รู้มันต้องมีจรรยาบรรณนะ มันต้องมีจรรยาบรรณไม่ใช่แบบนึกอยากจะเอารูปใครไปทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย มัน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 ไม่ใช่อ่ะค่ะ เป็นห่วงคนที่จะถูกหลอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเว็บเว็บไซต์นั้นมันอะไรยังไงแค่ไหนอย่างเงี้ย แล้วเพราะว่าเจตนาดูจากเจตนาเขาเอารูปของเราไปลงก็แสดงว่าเขาไม่บริสุทธิ์แล้ว เพราะจริงๆเขาไม่ได้มีสิทธิ์เลยอ่ะ แต่เขาเอารูปพี่ไปใช้แล้วการันตีแบบโอ้โหแบบมั่นใจมากอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเรารู้สึกว่าแสดงว่าจิตเจตนาเขาไม่บริสุทธิ์อ่ะอาจจะ ทำอะไรที่มันแบบไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเดี๋ยวเผื่อมันเป็นผลผลกระทบกับคนที่เขารักเราแล้วก็เชื่อเขาศรัทธาเราเงี้ย
สำหรับคดีความก็เป็นเรื่องของลิขสิทธิ์ภาพค่ะ เพราะว่ารูปที่นำไปใช้คือรูปของพี่สุนารีกับสินค้าอีกตัวที่เป็นพรีเซนเตอร์ แล้วก็อีกเรื่องคือการนำรูปภาพซึ่งเป็นของพี่สุนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อการโฆษณาโดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนนี้ก็ร้องเรียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามพี่สุนารีฝากเตือนแฟนคลับทุกคนให้ใช้วิจารณญาณในการใช้สื่อโซเชียลกันมากๆค่ะ